สวัสดีครับพี่น้อง อิสานบ้านนาโมงครับ นี่กับพาพี่พาน้องมา ชมไฮ่ชม นาครับ ไฮ่อ้อยครับพี่น้อง ฝนตกดูหลายกะหญ้าหกครับพี่น้อง พู้นนะครับหญ้า <laughs> ตกกับบ่แห้งหรอกครับพี่น้องแต่ว่าหากตกดูครับ พอสิเป็นน้ำเป็นตอนครับ ก็ไข่ก็แรงอยู่ ไข่ก็แรงจักหน่อยอยู่ดอกพี่น้อง อ้อยกำลังงามครับ เอาเป็นประเด็นหลักของมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมา ใส่ปุ๋ยอ้อยล่ะครับ พูนซุ่มหนึ่งไปถ่ายพุ่นแล้วครับ ชมไฮ่ชมนา เขากำลังเกิดครับพี่น้อง เขาว่านไว้ผายไว้ครับ ชมบรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง เฮ็ดไว้ให้เทื่อได้อยู่ได้กินครับ อ้อยแปลงนี้ก็ห่าง สิพอได้บ่บุนี่ ไปพี่น้อง ไปใส่ปุ๋ยอ้อยนำกันครับ นี่แหละครับปุ๋ยเฮา ปุ๋ยใส่อ้อยครับ 21 78ครับ พนักงานเฮา โอ้พนักงานหันหน้าหนีเลยเว้ย บรรยากาศตอนเช้าครับประมาณ8โมงถึง9โมงครับ บรรยากาศ สวยงามบ่พี่น้อง ไป ลองมึงดูมันสิงามบ่อ้อย มันสิงาม งามส่ำใดผู้ใส่ อ้อยก็เป็นอ้อยสาม อ้อยสามเด้อพี่น้องเนี่ย ซุมนี้สามไม้ครับ ตัวคุณอ้อยต่อ ตัวนี้เป็นอ้อยสาม สามได้ประมาณจักเดือนหนึงนี่แหละพี่น้อง เป็นไงพี่น้องงามบ่ งามบ่ครับพี่น้อง <laughs> ว่าสุดยอดอยู่เดินี่ พันอ้อยบ่พอ พันอ้อยบ่พอแล้วก็ได้ใส่ลำเดียวครับเนี่ย นี่แหละ ใส่หัวปลูกใส่อ้อยลำเดียวครับเนี่ยพี่น้อง พี่น้องว่าใส่การได้บ่เนี่ย นี่ครับ สิบ่พอได้ตัดอยู่บ่พี่น้อง ผมว่า พอได้ตัดแหน่อยู่ดอกนี่ ขันบ่แรงครับกำลังใส่ปุ๋ยให้ แต่ว่า ผมคิดว่าอ้อยตอนผ่านแล้วล่ะนะ คือสิผ่านแล้วล่ะ นี่แหละครับพี่น้อง มันนั่น คือว่าพันธุ์อ้อยมันบ่พอ คันสิไถปลูกใหม่ก็ โอ้ลงทุนหลายพี่น้อง สามเอาแบบนี้แหละครับนี่ บ่ต้องไถก็ได้เด้อพี่น้องสามครับหม่องใดที่มันว่างมันว่างก็คือเฮา แท็กหัวปลูกลงเลยครับ เนี่ยครับผมก็แท็กหัวปลูกลงเลยคือกันนี่ แต่ว่าหญ้าอยากรกแน่เพราะว่า ฝนมันตกดีพี่น้อง ตกแต่ว่า ไร่นาบ่ค่อยหงน้ำดอกครับ บ่หงน้ำเพราะว่า มันตกบ่แห้งตก พอรอให้หญ้างามนี่แหละ มื้อนี้ก็มากับ เด็กน้อยครับ กับซาเล้งคู่ใจนี่แหละครับนี่ ลุยได้ทุกที่ ทุกสถานการณ์ ปูนทาง ที่เขาเข้ามามันเละครับ รถใหญ่เข้ามาบ่ได้ต้องได้ซาเล้ง ซาเล้งนี่ไปได้ทุกที่ครับ ลุยได้ทุกสถานการณ์ อย่าไปลูบ อีพ่อจะถ่าย โอ้ เห็ดหยังวะ เห็ดตะปูน้อย กินได้บ่นี่พี่น้อง พี่น้องผู้ลางคนบอกว่า กินลองมึงตัวอยากตาย เพิ่นสิว่าเด้ <laughs> ผู้ลางคนเพิ่นก็สิว่ากินได้ สิว่าเด้เนาะ ผู้ลางคนก็ว่ากินมึงตัวอยากตาย ว่าซั่น <laughs> เกิดหลายอยู่ครับ เห็ดหยังบ่ แต่ก็บ่กล้ากินดอกครับ ย้านตาย สิบ่กินได้อยู่บ่นี่ ใส่ให้ถืกทุกต้นเด้อ ทุกกอเด้อ น้อยๆก็ใส่ มันจะบ่งาม มันจะบ่ได้กิน ใส่ไปมันก็สิเห็นเม็ดปุ๋ยอยู่ตั๊ว ไปสุดกันน่ะ ใส่ไปสุดกันก็เห็นเม็ดปุ๋ยอยู่ตั๊วเนาะ โอ้ เสียงบั้งไฟจวดว่าหั่นพี่น้อง ผู้ใดจุดบั้งไฟเนาะ โอ้ยตรงคุณพี่น้อง เลาะเถียงนา อ้อยเพิ่นปลูกใหม่ งามครับของเพิ่น ล้วนกันดี มันปลูกใหม่ครับ แปลงผมมีแต่หญ้า เป็นอ้อยตออ้อยสาบ หญ้าหลาย ใส่ปุ๋ยก็สิ หญ้ากินเบิดเท่าใดบุ มึงเนี่ยหญ้าฝนตกดีพี่น้อง ตกคักตกแหน่แต่ว่าตกบ่มีน้ำเด้พี่น้องตก น้ำไหนาบ่มีน้ำมันตกบ่แห้งแต่ว่าตกดุ พอเฮ็ดยากๆนี่ครับ ซุ่มมัน อ้อยซุ่มนี้ก็ใกล้ท่วมหัวแล้วล่ะ ซุ่มอ้อยตอ จะเตรียมเป็นอ้อยสามไม้ แปลงนี้ของเพิ่นกับ อ้อยตอคือกันอ้อยไร่นา เพิ่นทันได้ใส่ปุ๋ยอ้อยมันอยากส่งอยากเหลืองบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยพี่น้อง พูดน่ะ ขี้ฟ้าก้อนเมฆดำปื้อๆอยู่ สิมาอีกแล้วบ่ เจ้ามาดูหลายข่อยก็บ่ได้เฮ็ดเวียกแล้ว ตกดีอีหลีพี่น้องทางหนองบัวลำภู ตกแทบซุมื้อครับ พูดอ่ะ ผู้รับเหมารายใหญ่ กำลังมาอีกแล้ว โอ้ยมาล้างปุ๋ยนี่เบิดซะน้อเนาะ เฮ็ดบาปเฮ็ดเวรกันหลายท้อ ปุ๋ยแห่งสอบละแพง เนี่ยพี่น้อง21 78นี่800กว่าได้นี่ครับเนี่ย ปุ๋ยซุ่มเนี่ย800กว่าบาทครับเนี่ย ปีนี้ผมใส่ปุ๋ยไป120ถุงครับ120ถุงนี่ยังสิบ่พอยังสิได้ซื้อเพิ่มอีกประมาณ30นี่นะครับ แพงครับพี่น้องปุ๋ยปีนี้ แต่ยูเรียก็ตกเข้าไป600-700แล้วครับ ยูเรีย4600นี่แล้วย่านตะ นี่แล้วเนี่ย ดำปื้อๆอยู่เนี่ย มาเอาเด้อพี่น้องบ้านไผบ่ตกอะครับ มารอไปเนี่ย ตกดี ตกคักตกแน่ ก็บ่ถือว่าตกแห้งดอกครับตกพอรำคาญ ว่ากำลังตั้งเข้ามาอีกล่ะ ตาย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  คลิปนี้ก็ ขอไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้นำเด้อครับพี่น้องก็เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ